สวัสดีค่ะ ก็ขอเปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานนะคะ กับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะคะ part ของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2559 ตัวแรกนะคะเป็นตัวกรุงเทพดุสิตเวชการนะคะ หรือตัวหลักทรัพย์ BDMS นะคะ ก็มีการประกาศเข้าซื้อโรงพยาบาล เมโยนะคะ ย่านพหลโยธินนะคะจำนวนเงินก็ 1,395 ล้านบาทนะคะ อันนี้เป็นการให้บริษัท Paolo Medical นะคะ ก็คือเป็นบริษัทย่อยเนี่ย ซึ่งถือหุ้นอยู่ 99.99% เนี่ย เข้าซื้อโอนกิจการทั้งหมดนะคะของบจ.เมโยโพลีคลินิกนะคะ ก็ โดยตัวนี้เนี่ยเขาทำ ดำเนินกิจการโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ระดับทุติยภูมินะคะ ภายใต้ชื่อโรงพยาบาลเมโยนะคะ ตรงนี้บนพื้นที่ 7.25 ไร่นะคะ จำนวนเตียงที่ให้บริการเนี่ยประมาณ 120 ล้าน120 เตียงนะคะ ในส่วนของตัวดีลเนี่ยคาดว่าจะเสร็จภายในเดือนมกราคมปี 60 นะคะ ก็น่าจะเห็นตัว BDMS เนี่ยใส่เงินลงทุนปรับปรุงตัวโรงพยาบาลดังกล่าวอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีระดับเข้ากับในส่วนของเครือเปาโลนะคะ สำหรับตัว บริษัทตัวโรงพยาบาลเมโยเองนะคะ ก็ถือว่ามีฐานลูกค้าเป็นเงินสด 100% เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในการให้บริการเนี่ยครอบคลุมเขตจตุจักรลาดพร้าวบางเขนสายไหมหลักสี่แล้วก็ดอนเมืองนะคะ ในอนาคตก็มองว่าจะเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มีการเติบโตของตัวรายได้แล้วก็กำไรค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งเงินทุนเนี่ยมองว่าน่าจะใช้กระแสเงินสด ในกิจการเป็นหลักนะคะ อาจจะมีการกู้ยืมก็เป็นน่าจะเป็นส่วนที่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เนื่องจากในส่วนของตัวเงินสดนะสิ้น quarter 2เนี่ยมีอยู่ประมาณ 4,000 ล้านแล้วนะคะสำหรับตัว BDMS สำหรับในส่วนของแผนในการเข้าซื้อครั้งนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในแผนการขยายตัวโรงพยาบาลภายในเครือให้ครบ 50 แห่งภายในปี 60 นะคะ ก็มองถ้าดูในส่วนของตัว cost per bed ของตัวโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ เฉลี่ยอยู่ประมาณ 4.4 ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่ายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่ม BDMS นะคะ ที่ระดับ 5-7 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวผลดำเนินงานเองนะคะ ก็มองว่าน่าจะมีศักยภาพนะคะ แม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีตัว SG&A ที่สูงขึ้นนะคะ แต่ว่าระยะยาวนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวสร้างรายได้แล้วก็ เติบโตที่แข็งแกร่งนะคะ มองว่าผู้ป่วย margin สูงนี่ก็น่าจะขยับตัวดีขึ้นด้วยนะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำซื้อนะคะในตัว BDMS นะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 26 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวบ้านปูพาวเวอร์นะคะ อันนี้ก็เข้าซื้อขายวันนี้นะคะ โดยตัวบ้านปูพาวเวอร์เองเนี่ยดำเนินธุรกิจ เป็นบริษัทลูกของตัวบ้านปูนะคะ ก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจไฟฟ้านะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยมีโครงการในมือทั้งหมดนะคะ 2,556 เมกะวัตต์ equivalent นะคะ โดยเปิดดำเนินงานในช่วงสิ้นมิถุนายนของปี 59 เนี่ย เปิดดำเนินงานมาแล้ว 1,913 เมกะวัตต์นะคะ โดยโรงไฟฟ้านะคะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะ ซึ่งมากกว่า 90% ของ capacity ทั้งหมดนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะคะ ก็คือในส่วนของตัวโรงไฟฟ้า แสงอาทิตย์นะคะ พอร์ตนะคะก็มีการกระจายอยู่ในประเทศไทยนะคะ สปป.ลาว จีน แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ในไทยเนี่ยมี 719 เมกะวัตต์นะคะ ของตัวสปป.ลาวเนี่ย มีอยู่ 751 เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็จีนเนี่ย 1,012 เมกะวัตต์นะคะ ในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ 74 เมกะวัตต์นะคะ ถ้าดูแผนการขยายตัวกำลังการผลิตนะคะ ช่วงปี 59 ถึง 64 เนี่ยจะเห็นการขยายตัวสูงขึ้นนะคะ 5% ต่อปีนะคะ ในส่วนของตัวกำไรนะคะ ก็มองว่าน่าจะขยายตัวปรับตัวดีขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ทางฝ่ายคาดจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณ 9% ต่อปีนะคะ จาก 4,173 ล้านบาทในปี 59 นะคะ ขึ้นไปเป็น 7,143 ล้านบาทในปี 64 นะคะ สำหรับการออกเสนอขาย IPO ครั้งนี้นะคะ ก็เสนอขาย ทั้งหมด 648 ล้านหุ้นนะคะ ทำให้ทุนชำระแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,045.7 ล้านหุ้นนะคะ ราคา IPO นะคะ 21 บาทนะคะ ก็มีตัว lead เป็นบล.กสิกรไทย ธนชาต แล้วก็บัวหลวงนะคะ เป็นบล.ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มี co ได้แก่กรุงศรี DBS KTC Mico UB UOB Kay Hian นะคะ Land and House แล้วก็มีunderwriter เป็นตัว KGI นะคะ Tisco CIMB ไทยนะคะ Trinity ไทยพาณิชย์ โนมูระ พัฒนสินนะคะ Financier Cyrus Asia Plus นะคะ สำหรับตัวราคาพื้นฐานนะคะ ทางฝ่ายให้ไว้ของปี 60 ที่ 22.50 บาทนะคะ อันนี้อ้างอิงตัวผลรวมจากกระแสเงินสด ในอนาคตของแต่ละโครงการเข้ามานะคะ แต่ว่า ของตัว บ้านปูพาวเวอร์เองเนี่ย ถ้ารวมdilution นะคะ จากอีก 50 ล้านหุ้นนะคะ ก็ราคาพื้นฐานจะอยู่ที่ 22.20 บาท นะคะ ตรงนี้ของเขา 50 ล้านหุ้นที่เพิ่มเนี่ยเป็นoffer ตัวใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะคะ ในการซื้อหุ้นสามัญให้กับตัวกรรมการแล้วก็พนักงานนะคะ อันนี้อายุ 5 ปีนะคะ ก็ จะทยอยสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ ตั้งแต่เดือน 3เป็นชั้งๆขยับขึ้นไปนะคะ คือ 3 เดือนแรกก็ใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน 10% นะคะ 1 ปีแรกก็ไม่เกิน 15% นะคะ 2 ปีแรกก็ไม่เกิน 20 แล้วก็ 3 ปีก็ไม่เกิน 25 4 ปีก็ ประมาณ 30% นะคะไม่เกินสัดส่วนที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ในตรงนี้นะคะสำหรับตัวบ้านปูพาวเวอร์ ทางฝ่ายก็แนะนำทยอยซื้อนะคะเทียบกับราคา IPO ที่ 21 บาทค่ะขอบคุณมาก ต่อไปนะคะก็เป็นตัว คาราบาวกรุ๊ปนะคะก็คาดหมายในส่วนของตัว กำไรสุทธิ quarter 3นะคะก็เพิ่มขึ้น 21.8% นะคะอยู่ที่365ล้านบาทนะคะ เนื่องจากในส่วนของตัวยอดขายในประเทศนะคะโตขึ้น 14% นะคะอยู่ที่ 1,629 ล้านบาทนะคะอันนี้ได้ประโยชน์จาก ในส่วนของโครงการหน่วย รถเงินสดนะคะ Cash Van เนี่ยกระจายในส่วนของสินค้าได้มากขึ้นนะคะ ยอดขายในต่างประเทศโต 38.5% นะคะอยู่ที่714ล้านบาทนะคะก็ได้อานิสงส์จากในส่วนของกัมพูชาอัฟกานิสถานเวียดนามแล้วก็อังกฤษนะคะ ตัว Margin นะคะก็คาดจะขยับตัวสูงขึ้นนะคะมาที่ 37.5% จาก ช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าที่ระดับ 37% นะคะ อันนี้ตามEconomy of Scale นะคะ สำหรับประมาณการทั้งปีเนี่ยทางฝ่ายยังคงไว้ที่ 1,445 ล้านบาทนะคะสำหรับกำไรสุทธิ อันนี้บนสมมติฐานตัวยอดขายที่ 9,267 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 19% นะคะเทียบ year on year สำหรับตัวแนวโน้มปี 60 นะคะก็น่าจะ เติบโตได้อย่างโดดเด่นนะคะเนื่องจากทางบริษัทมีการรุกตลาดในต่างประเทศมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนของตัวประเทศอังกฤษนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าดูระดับราคาปัจจุบันเนี่ยมองว่าสะท้อนตัวปัจจัยบวกดังกล่าวไปมากแล้วนะคะตอนนี้เทรดอยู่ PE 38 เท่านะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำขายนะคะในส่วนของตัวคาราบาวกรุ๊ปนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่55 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวเซ็นทรัลพัฒนาหรือหลักทรัพย์ CPN นะคะก็คาดหมายในส่วนของตัวกำไรสุทธิ quarter 3เนี่ยเติบโต 22% นะคะเทียบ year on year อยู่ที่ 2,218 ล้านบาทนะคะ ก็คาดหมายในส่วนของตัวรายได้จากการเช่าเนี่ยโตขึ้น 12% เทียบ year on year นะคะอยู่ที่ 6,252 ล้านบาทนะคะอันนี้เนื่องจากของเขาเนี่ยมีการเปิดศูนย์การค้าใหม่ 4 แห่งในช่วงปี 58 นะคะแล้วก็มีการขยายสาขาเพิ่มอีก 1 แห่งในช่วง quarter 3 ของปี 59 นะคะ ในส่วนของ ตัวรายได้จากการขายอาหารและเครื่องดื่มก็คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นเช่นกันนะคะโดยทางฝ่ายประมาณไว้โตขึ้น 10% นะคะ อันนี้เนื่องจากเขามีการขยายสาขาในปี 58-59 นะคะแล้วก็มีการปรับปรุงโซน Food Destination ของสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเฟส 1 นะคะ ในส่วนของตัว Margin คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะในส่วนของ Gross Margin ทางฝ่ายประมาณไว้ที่ 49.31% นะคะเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 47.2% นะคะ สำหรับประมาณการทั้งปีนะคะก็ยังคงไว้ที่ 9,107 ล้านบาทนะคะโตขึ้น 15.6% นะคะ outlook สำหรับปี 60 เนี่ยก็น่าจะขยับตัวดีต่อเนื่องนะคะทางฝ่ายคาดหมายในส่วนของตัวกำไรสุทธิน่าจะโตขึ้น 14% นะคะมาอยู่ที่ระดับ 10,421 ล้านบาทนะคะ จากในส่วนของตัวแนวโน้มรายได้นะคะก็คาดว่าจะโตขึ้น 7.6% นะคะอยู่ที่ 31,153 ล้านบาทนะคะ อันนี้เนื่องมาจากของเขาเนี่ยมีการขยายสาขาเพิ่มอีก3สาขาในปี 60 นะคะก็คือเซ็นทรัล มหาชัยนะคะก็คาดว่าจะเปิดบริการในช่วง quarter 3ของปี 60 นะคะเซ็นทรัลนครราชสีมานะคะ quarter 3เช่นกันนะคะแล้วก็เซ็นทรัลภูเก็ตเฟส 2นะคะน่าจะเปิดดำเนินงานในช่วง quarter 4ของปี 60 นะคะ รวมทั้งมีส่วนช่วยจากการ renovate ในอีก 5 สาขาเข้ามานะคะโดยรวมก็น่าจะหนุนในส่วนของผลดำเนินงานของตัว CPN ให้ปรับตัวได้อย่างโดดเด่นนะคะ ตัว CPN เองนะคะทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่69 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Precious Shipping นะคะหรือหลักทรัพย์ PSL นะคะคาดหมายในส่วนของผลดำเนินงาน quarter 3เนี่ยขาดทุนสุทธิอยู่ที่484 ล้านบาทนะคะก็ถือว่า เป็นการขาดทุนที่เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยขาดทุนอยู่176 ล้านบาทนะคะ เนื่องจากในส่วนของตัวดัชนีค่าระวางเรือ BHSI เนี่ย ซึ่งเป็นขนาดเรือส่วนใหญ่ของตัว PSL เนี่ยยังลดลงนะคะ 8% เทียบ year on year นะคะ คาดหมายในส่วนของตัวค่าระวางเรือของตัว PSL ในช่วง quarter 3ของปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับ 7,175 ดอลลาร์ ต่อวันต่อลำนะคะก็ถือว่าลดลง 1.5% เทียบ year on year ล่ะ นอกจากนี้แล้วก็น่าจะมีการรับรู้ผลขาดทุนจากการขายเรือนะคะอยู่อีกประมาณ300ล้านบาทนะคะโดยรวมก็กดดันในส่วนของผลดำเนินงานให้อ่อนตัวลงนะคะ แนวโน้มใน quarter 4เนี่ยก็คาดว่าจะอ่อนตัวลงเทียบ Q on Q นะคะเนื่องจากว่าปกติแล้ว quarter 4จะเป็น ช่วง low season นะคะก็ดัชนี quarter 4ก็มักจะอ่อนตัวลงเทียบ Q on Q นะคะเนื่องจากมีวันหยุดยาวช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แนวโน้มสำหรับปี 60 นะคะก็คาดว่าจะมีผลขาดทุนนะคะแต่ว่าผลขาดทุนอาจจะตัวน่าจะปรับตัวลดลงนะคะเนื่องจากแนวโน้มตัวดัชนีค่าระวางเรือเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่า มองว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะแล้วก็เรือที่สั่งเข้ามาใหม่เข้าสู่อุตสาหกรรมนี้เริ่มชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็ความต้องการการขนส่งในทางเรือนี้น่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ทางฝ่ายคาดหมายในส่วนของ ผลดำเนินงานในปี 60 เนี่ยน่าจะยังเป็นขาดทุนลดลงนะคะ ลงมาอยู่ที่ระดับ 591 ล้านบาทนะคะ จากปี 59 เนี่ยที่คาดว่าจะเห็นผลขาดทุนระดับ 2,370 ล้านบาทนะคะ ก็สำหรับตัว PSL เองนะคะ ก็มองว่าตรงนี้เนี่ยแนวโน้มอุตสาหกรรมนะคะ ปรับตัวดีเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ ทางฝ่ายนะคะ ก็เลยแนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 6.50 บาทค่ะสำหรับตัว PSL ต่อไปนะคะเป็นตัวปูนใหญ่นะคะ หรือหลักทรัพย์ SCC นะคะ ก็มีการประกาศในส่วนของกำไรสุทธิ quarter 3นะคะ อยู่ที่ 14,000 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 57% นะคะ เทียบ year on year ถือว่าดีกว่าที่ทางฝ่ายแล้วก็ตลาดคาดไว้ที่ระดับ 12,000 ล้านบาทนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยมีการตั้ง สินทรัพย์ภาษีเงินได้รอตัดบัญชีนะคะ เข้ามา 1.8 พันล้านบาทนะคะทำให้ในส่วนของตัว ภาษีรับแทนเนี่ยเป็นภาษีจ่ายนะคะ ในส่วนของตัวผลดำเนินงานเองเนี่ยก็ปัจจัยหลักได้ส่วนสนับสนุนมาจากธุรกิจปิโตรเคมีนะคะ ในขณะที่ตัวธุรกิจปูนแล้วก็วัสดุก่อสร้างเนี่ยอ่อนตัวลงนะคะ ในขณะที่ส่วนของตัวกระดาษก็ยังทรงตัวอยู่นะคะ แนวโน้ม quarter 4นะคะ ก็น่าจะอ่อนตัวลงนะคะ เนื่องจากตัวโรงปิโตรเคมี ROC เนี่ยมีการหยุดซ่อม 40 วันนะคะ ในขณะที่ ธุรกิจปูนเนี่ยก็ฟื้นตัวได้ไม่มากนะคะ มองว่า demand ปูนในประเทศปีนี้เนี่ยน่าจะโตประมาณ 2-3% จากเดิมที่มองไว้น่าจะโตระดับ 1-3% นะคะ ในขณะที่ตัวธุรกิจกระดาษนะคะก็ชะลอตัวลงนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผลดำเนินงานที่ค่อนข้างโดดเด่นในช่วง 9 เดือนแรกของปี 59 นะคะ ก็น่าจะทำให้กำไรสุทธิ ทั้งปีนะคะ เข้าสู่ที่ระดับที่ทางฝ่ายประมาณไว้ที่ 53,000 ล้านนะคะ หรือโต 16% นะคะ เอาลูกถัดไปของปี 60 น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ เนื่องจากโครงการภาครัฐใหม่ๆเนี่ยมากขึ้นในปีหน้านะคะ ก็ น่าจะทำให้แนวโน้มปูนเนี่ยหรือตัวอุปสงค์ของตัวปูนเนี่ยน่าจะฟื้นตัวนะคะ โตขึ้นระดับ 3-5% นะคะ ส่วนธุรกิจปิโตรเคมีก็ยังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ก็คาดว่าวงจรขาขึ้นเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ต่อไป 3-4 ปีข้างหน้านะคะ ตัวธุรกิจกระดาษเนี่ยก็มาเริ่มเน้นในส่วนของตัวบรรจุภัณฑ์ให้ในส่วนของตัวธุรกิจอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่า น่าจะเติบโตได้ ดีกว่าในปีของปี 59 นะคะ สำหรับตัวหลักทรัพย์ของตัว SCC เองเนี่ยทางฝ่ายก็แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 590 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Market News นะคะของตัวหลักทรัพย์เอราวัณนะคะหรือตัว ERW นะคะก็ มีทางฝ่ายคาดหมายในส่วนของตัวผลดำเนินงานเนี่ย คาดว่าจะเติบโตได้นะคะจากในส่วนของตัว RevPAR ของทั้งกลุ่มนะคะเพิ่มขึ้น 1.6% นะคะอันนี้จากแล้วก็จำนวนห้องของตัว Hop Inn เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก150ห้องนะคะทำให้ณสิ้นงวดเนี่ยจำนวนห้องพักทั้งหมดเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นมาที่ 6,059 ห้องนะคะจากโรงแรมทั้งหมด 40 แห่งนะคะ ก็โดยรวมมองว่าในส่วนของตัวรายได้จากการดำเนินงานเนี่ยน่าจะโตขึ้น 13% นะคะแล้วก็ในส่วนของผลดำเนินงานเนี่ยน่าจะมีกำไรอยู่ที่ 22 ล้านบาทนะคะพลิกจากขาดทุนนะคะในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าเนี่ยที่ขาดทุน 19 ล้านบาทนะคะอันนี้ได้รับผลกระทบจาก เหตุระเบิดในบริเวณราชประสงค์นะคะช่วงเดือนสิงหานะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงที่เหลือทั้งปีนะคะก็อาจจะเห็นการชะลอตัวลงของผลดำเนินงานนะคะเนื่องจากเข้าสู่ช่วงถวายความอาลัยนะคะงานสัมมนาบางส่วนนะคะก็ถูกยกเลิกแล้วก็เลื่อนออกไปประมาณ 1-2 ไตรมาสนะคะก็มองว่า ช่วง quarter 4เนี่ยน่าจะหายไปประมาณปริมาณงานนะคะก็น่าจะหายไปประมาณ200ล้านบาท แนวโน้มในส่วนของตัว รายได้นะคะก็เลยจะน่าจะยังทรงตัวถ้าเทียบกับ year on year นะคะโดย จากเดิมนะคะที่ทางฝ่ายคาดไว้ว่าจะโตประมาณ 15% นะคะโดยรวมก็น่าจะทำให้รายได้รวมของตัวเอราวัณของปี 59 เนี่ยโตขึ้นมาเพียง 5% เท่านั้นนะคะ สำหรับประมาณการแล้วก็ราคาพื้นฐานนะคะทางฝ่ายก็ยังอยู่ระหว่างปรับลงนะคะจากเดิมที่ให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ 6.25 บาท นะคะ เพื่อสะท้อนในส่วนของตัวผลกระทบเชิงลบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะในช่วง quarter 4ต่อเนื่องไปถึง quarter 1ของปี 60 นะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ มองว่าของตัวเอราวัณเองเนี่ยมีการเดินหน้านะคะในการลงทุนขยายโรงแรมใหม่ทั้งในและก็ต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะก็น่าจะหนุนการเติบโตของผลประกอบการในอนาคตนะคะทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะคะในส่วนของตัวเอราวัณ ต่อไปนะคะเป็นตัวปตท.สผ.นะคะก็มีการประกาศออกกำไรออกมานะคะใน quarter 3ที่ 5,446 ล้านบาทนะคะต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้เล็กน้อยนะคะประมาณ 2% นะคะโดยกำไรเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น 105% เทียบ Q on Q นะคะหลักๆเนื่องจากของเขาเนี่ยไม่มีผลกระทบเชิงลบจากในส่วนของการป้องกันความเสี่ยงของราคาน้ำมันในอย่างน้ำมันดิบใน อย่างที่ค่อนข้างสูงอย่างในช่วง quarter 2นะคะ โดย quarter 2เนี่ย ใน quarter 3เนี่ยก็มีรับรู้ในส่วนนี้พลิกกลับมาเป็นกำไรนะคะอยู่ที่528ล้านบาทนะคะแล้วก็มีส่วนช่วยจากอัตรากำไรจาก กำไรอัตราแลกเปลี่ยนอีก500ล้านบาทนะคะ สำหรับแนวโน้ม outlook ในช่วง quarter 4นะคะก็มองว่ายังไม่สดใสเท่าไหร่นักนะคะแม้ว่าตัวระดับราคาน้ำมันดิบดูไบจะปรับขยับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ50เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะคะแต่ว่า ด้วยของเขาเนี่ย volume ส่วนใหญ่2ใน3เนี่ยมันไปอยู่ในส่วนของตัว ก๊าซนะคะซึ่งราคาขายเนี่ยก็น่าจะอ่อนตัวลงตามน้ำมันดิบในช่วงก่อนหน้านะคะแล้วก็ แนวโน้มปกติแล้วช่วง quarter 4เนี่ยก็เป็นช่วงที่ตัวต้นทุนการผลิตน่าจะ ก็จะขยับสูงขึ้นนะคะก็น่าจะกดดันในส่วนของผลดำเนินงานของ ตัวสผ.นะคะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าดู earning ในช่วง 9 เดือนแรกเนี่ย contribute ประมาณ 89% ของประมาณการทั้งปีแล้วนะคะทางฝ่ายก็เลยยังคงในส่วนของตัวประมาณการทั้งปี 59 เอาไว้นะคะ Outlook นะคะก็ในส่วนของปี 60 เนี่ยน่าจะเริ่มเห็นปัจจัยบวกจากการขยับตัวขึ้นของตัวราคาน้ำมันดิบนะคะทางฝ่ายจึงคงคำแนะนำ ซื้อนะคะในส่วนของตัวสผ.ราคาพื้นฐานที่90 บาทค่ะ ก็ขอปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานประจำวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ